สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับอังคารที่3ธันวาคม2567นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงกลางสัปดาห์มีฟุตบอลให้ได้ลุ้นนะครับโดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโปรแกรมตั้งแต่วันอังคารวันพุธวันพฤหัสเลยนะครับคืนวันอังคารเนี่ยมีโปรแกรม2คู่นะครับอิปสวิชกับคริสตัลพาเลซแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เจอกับเวสต์แฮมนะครับผมไปที่พอร์ตเมนโรดครับอิปสวิชจะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซคู่นี้เล่น 2:30 นะครับผลงานของทั้งคู่ไม่ค่อยดีนะครับพาเลซอยู่ในโซนท้ายตารางพื้นที่สีแดงอันดับที่19ส่วนคริสตัลพาเลซก็อันดับที่17มีแต้มเท่ากันนะครับแต่ว่าลูกได้เสียของอิปสวิชติดลบมากกว่าเพราะฉะนั้นโซนท้ายตารางก็ลุ้นกันสนุกแน่นอนผลงานของทั้งคู่ก็แย่พอๆกันนะครับอิปสวิช5เกมหลังชนะแค่เกมเดียวเสมอ2แพ้2นัดล่าสุดบุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์0-1ส่วนคริสตัลพาเลซนะครับนัดล่าสุดไล่ตามตีเสมอนิวคาสเซิล1-1นะครับถ้ามองในเรื่องของชื่อชั้นพาเลซก็ดีกว่าแต่ถ้าเรื่องความได้เปรียบเสียงเชียร์สภาพสนามก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านม้าขาวอิปสวิชนะครับ วันนี้เชื่อว่าน่าจะจัดเต็มด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับเจ้าถิ่นม้าขาวอิปสวิชเกมรุกก็จะมีเลียมดีแลบเป็นตัวชูโรงนะครับฮัตจินสันชัปลินสโมดริกเป็นตัวเลือกส่วนมิดฟิลด์นะครับคายุสเต้เล่นกับทางด้านแซมมอร์ซี่เกมรับโอเชเบอร์เกสเดวิสตวนเซเบ้ประตูเป็นมูลิชคร่าวๆน่าจะประมาณนี้ส่วนคริสตัลพาเลซนำทัพมาโดยเอเซ่ครับเล่นกับทางด้าน มาเตต้าแล้วก็เอ็นคิเชียนะมิดฟิลด์มีทางด้านเจฟเฟอร์สันเลอมาดูกุเร่แนวรับชาโลบาเลครัวมาเกฮีวิงสองฝั่งเป็นมูนจอสกับทางด้าน ทลิกมิเชลนะครับก็น่าจะเป็นชุดนี้นะครับโอ้ฟุตบอลค่อนข้างสูสีฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับก็อิปสวิชได้เปรียบการเล่นในบ้านส่วนคริสตัลพาเลซก็อาจจะได้เปรียบของชื่อชั้นความเก๋าของนักเตะนะครับเชื่อว่าอิปสวิชวันนี้เล่นในบ้านที่ต้องการ3แต้มเพื่อที่จะหนีโซนสีแดงน่าจะเปิดหน้าแรกกับคริสตัลพาเลซแต่ความแม่นยำความคมแล้วก็เรื่องความเก๋าผมชอบไปที่คริสตัลพาเลซนะวันนี้ผมคิดว่าพาเลซอย่างน้อยๆน่าจะบุกไปมีแต้มที่บ้านของอิปสวิชได้นะครับแล้วก็เชื่อว่ามีทีเด็ดพอที่จะไปเก็บ3แต้มนะครับยืนพื้นที่พาเลซ มีแต้มนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะเพราะฉะนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่คริสตัลพาเลซนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งตี 3:15 นาทีนะครับเลสเตอร์ซิตี้เกมแรกของรุดฟานิสลอยครับเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมคู่นี้เชียร์ไปที่เลสเตอร์ซิตี้ไม่น่าแพ้ครับน่าจะมีแต้มแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะเวสต์แฮมได้เพราะว่าช่วงหลังเวสต์แฮมผลงานก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเพราะฉะนั้นบอลแบบนี้เชียร์เจ้าบ้านดีกว่านะครับ2คู่ค่ำคืนนี้ครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับชอบไปที่คริสตัลพาเลซแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับ @EAK99 นะครับพูดคุยเพิ่มเติมสอบถามข่าวคราวกีฬาแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ตลอด24ชั่วโมงครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ